สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนเป็นตัวแทนของกลุ่ม Creative for Social ค่ะ จากภาควิชา วิศวกรรมระบบควบคุมและเครื่องมือวัด โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์วิภาวี เอี่ยมวรเมธค่ะ
เราจะมานำเสนอการศึกษา ความรู้ ความเข้าใจ และพฤติกรรม การทิ้งขยะของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ซึ่งเหตุผลที่เราสนใจในการศึกษาหัวข้อนี้คือ
ทุกวันนี้ภาวะโลกร้อนได้กลายเป็นปัญหาใหญ่ของทุกคนทั่วโลก ซึ่งเราจะเห็นได้จากการเกิดเหตุการณ์ต่างๆทางธรรมชาติที่ไม่เคยเกิดขึ้น และภัยธรรมชาติต่างๆก็ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น ดังนั้นเราควรที่จะตระหนักถึงภาวะโลกร้อนให้มากขึ้น ซึ่งสาเหตุของภาวะโลกร้อนก็มีหลายสาเหตุ เช่น การตัดไม้ทำลายป่า การปล่อยของเสียของโรงงานต่างๆไปสู่ชั้นบรรยากาศ เป็นต้น พฤติกรรมการทิ้งขยะที่ไม่ถูกต้องก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้เช่นกัน การทิ้งขยะที่ถูกวิธีต้องมีการแยกขยะก่อนทิ้งลงถังขยะ โดยแยกชนิดของถังขยะตามประเภทของถัง เช่น ขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ ขยะอันตราย เศษอาหาร เป็นต้น การแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้งจะทำให้การจัดเก็บขยะเป็นไปได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาในการคัดแยกขยะ และสะดวกต่อการกำจัด การนำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้นำกลับมาใช้ใหม่ จะช่วยลดปริมาณการผลิตของใหม่ลง
ครับ จากหลักการและเหตุผลที่เราได้ชมไปเมื่อสักครู่ เราจึงได้วัตถุประสงค์สำหรับการศึกษาหัวข้อนี้ คือเพื่อศึกษาความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และเพื่อศึกษาพฤติกรรมการทิ้งขยะ
ค่ะ และประโยชน์ที่เราได้รับจากการศึกษาล่ะคะ
สำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษาคือ ได้ทราบถึงความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และได้ทราบพฤติกรรมการทิ้งขยะ และได้ทราบถึงสาเหตุของการทิ้งขยะที่ไม่ถูกวิธีครับ สำหรับกลุ่มประชากรที่ทำการศึกษาคือ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีจำนวน 300 คน
ค่ะสำหรับวิธีการรวบรวมข้อมูลของพวกเรานะคะ กลุ่มของพวกเราได้จัดทำแบบสอบถาม ไปแจกให้กับ บริเวณต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยค่ะ และในส่วนที่2นะคะเป็นการสังเกตการณ์การทิ้งขยะของนักศึกษาค่ะ และส่วนสุดท้ายค่ะ เราได้ทำการสัมภาษณ์ สอบถามถึงความคิดเห็นของตัวนักศึกษาในมหาวิทยาลัยของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามภาพนั้นกันค่ะ
ครับก็จะถามว่า มีความคิดเห็นว่าการแยกประเภทของขยะก่อนทิ้งเนี่ยมีความสำคัญหรือเปล่า
อ๋อค่ะก็คิดว่าก็มีนะคะ
มีความสำคัญ
ค่ะ
เราคิดว่าการแยกประเภทของขยะก่อนทิ้งเนี่ยทำให้เสียเวลาในการทิ้งขยะหรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นหรือเปล่า
อ๋อมันก็ไม่ขนาดนั้นอะค่ะก็ไม่เสียเวลา
ไม่เสียเวลามาก
เพราะว่าขยะมันก็อยู่ติดๆกันน่ะค่ะก็ไม่เสีย
ก็เดี๋ยวอีกคำถามหนึ่งนะครับ จะ พอจะรู้ไหมครับว่าจะ หาข้อมูลหรือว่าศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการทิ้งขยะการแยกประเภทขยะเนี่ยได้จากที่ไหนบ้าง
ก็น่าจะเป็นในอินเทอร์เน็ตค่ะ
อินเทอร์เน็ต
หรือว่า
ขอบคุณมากครับ
ข้อแรกนะครับ ถ้าท่านมีภาชนะที่มีเศษอาหารอยู่ภายใน
ค่ะ
ท่านจะแยกทิ้งอย่างไรครับ
หมายความว่าภาชนะที่
มีอยู่ภายในจะแยกขยะอย่างไร
ก็คือเอาไปทิ้งในถังแบบขยะเศษอาหาร
มีการแยกไหมว่า
อ๋อ
เอาด้านในทิ้ง ใน
ด้านในสมมุติยังไงอะคะ
ด้านในประมาณ
คือ มีภาชนะที่มีเศษอาหารอยู่ภายในอะครับ
อ๋อ
จะแยกเศษอาหารทิ้งก่อน หรือว่าแบบรวมทิ้งทีเดียวเลย
อ๋อ อ๋อรวมก่อนอะ
ก็
รวมก่อน
แล้วก็ค่อยทิ้งทีเดียว
ค่อยทิ้งที่มีจัดไว้แล้ว
เอาเศษอาหารแบบรวมใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วก็ทิ้งเศษอาหารแล้วก็ไอ้ภาชนะก็แยกทิ้งขยะในนั้นค่ะ
แยก
ค่ะ
ข้อสองนะครับ ทำการแยกขยะเนี่ยบ่อยเพียงใดอะครับ
ก็
ทุกครั้งเลยไหม
ทุกครั้งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่มหาลัยหรือ
แบบไม่มีเผลอบ้างเลย
อ๋อ
ไม่มีค่ะ
<laughs>
ก็ถ้าเกิดว่าไอ้นี่ก็มีบ้างอะค่ะบางที
แบบรีบอะไรอย่างงี้นะ
ใช่บางทีถ้าแบบไม่ได้มอง
ถ้ามันมีถ้าสมมติว่ามันมีขยะให้แยกอย่างเงี้ยก็จะทิ้งตาม
ค่ะคือถ้ามันมีป้ายอะ
แต่ถ้าไม่มีแต่ถ้ามันมีแบบเป็นถังเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ทิ้งไปเลย
ก็ทิ้งเลย
อาจจะแยกก่อน
แยกเองอะนะ
แล้วก็ค่อยทิ้ง
เราคิดว่าการแยกประเภทของขยะก่อนทิ้งเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรครับ
ก็
ก็สำคัญค่ะเพราะว่าเหมือนว่าเวลาพอไปเอาขยะไปรวมกันแล้วอย่างเงี้ยมันจะสะดวกเวลาที่เขาแบบว่าจัดการขยะอะไรอย่างเงี้ย
คัดแยกอะ
จะประหยัดเวลาแล้วก็ช่วย
ใช่ ช่วยมันจะช่วยหลายอย่างอะค่ะอย่างเช่นแบบว่า
ช่วย
อย่างขยะอันตรายอะไรแบบเนี้ยก็จะมีกำจัดในอีกรูปแบบหนึ่งอันไหนที่แบบเอากลับมารีไซเคิลได้ถ้าเกิดว่าช่วยกันแยกมัน
จะได้ไปใช้ประโยชน์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
จะได้กลับมาใช้ประโยชน์ได้เนาะ ครับพี่ก็ขอบคุณมากเลยที่สละเวลา
ค่ะ
ขอบคุณครับ
จากแบบสอบถามความรู้เกี่ยวกับการแยกประเภทของขยะและถังขยะ พบว่านักศึกษาส่วนใหญ่เชื่อว่าตนเองมีความรู้เกี่ยวกับการแยกประเภทของขยะและถังขยะจำนวน 268 คน คิดเป็นร้อยละ 89.33 ส่วนนักศึกษาที่เชื่อว่าตนเองไม่มีความรู้เกี่ยวกับการแยกประเภทของขยะและถังขยะจำนวน 32 คน คิดเป็นร้อยละ 10.66 จากแบบทดสอบความรู้และความเข้าใจในการคัดแยกขยะจำนวน 10 ข้อ นักศึกษาต้องตอบถูกอย่างน้อยร้อยละ 70 พบว่านักศึกษาที่ผ่านแบบทดสอบมีจำนวน 231 คน คิดเป็นร้อยละ 77 และไม่ผ่านแบบทดสอบมีจำนวน 69 คน คิดเป็นร้อยละ 23 ซึ่งจะเห็นได้ว่านักศึกษาส่วนใหญ่มีความรู้และความเข้าใจในการคัดแยกขยะเป็นอย่างดี จากแบบสอบถามพฤติกรรมการแยกขยะก่อนทิ้งของนักศึกษา พบว่ามีนักศึกษาที่ทำการแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้งจำนวน 52 คน คิดเป็นร้อยละ 17.33 นักศึกษาที่แยกขยะก่อนทิ้งเป็นบางครั้งจำนวน 207 คน คิดเป็นร้อยละ 69 และนักศึกษาที่ไม่เคยมีการแยกขยะก่อนทิ้งเลยจำนวน 41 คน คิดเป็นร้อยละ 13.66 จากแบบสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับความสำคัญของการแยกขยะก่อนทิ้ง พบว่ามีนักศึกษาที่มีความเห็นว่าสำคัญจำนวน 211 คน คิดเป็นร้อยละ 70.33 นักศึกษาที่ไม่แน่ใจจำนวน 23 คน คิดเป็นร้อยละ 61.66 และนักศึกษาที่มีความเห็นว่าไม่สำคัญจำนวน 66 คน คิดเป็นร้อยละ 22 แสดงว่านักศึกษาส่วนใหญ่เห็นความสำคัญของการแยกขยะก่อนทิ้ง จากแบบสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการแยกขยะก่อนทิ้ง นักศึกษาที่เห็นว่าการแยกขยะก่อนทิ้งทำให้เสียเวลามีจำนวน 95 คน คิดเป็นร้อยละ 31.66 นักศึกษาที่เห็นว่าไม่ทำให้เสียเวลามีจำนวน 205 คน คิดเป็นร้อยละ 68.33 แบบสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับปริมาณถังขยะแบบแบ่งประเภทภายในมหาวิทยาลัย นักศึกษาที่เห็นว่ามีปริมาณของถังขยะแบบแบ่งประเภทนั้นเพียงพอต่อความต้องการทิ้งมีจำนวน 156 คน คิดเป็นร้อยละ 52 นักศึกษาที่เห็นว่าปริมาณของถังขยะแบบแบ่งประเภทนั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการทิ้งมีจำนวน 144 คน คิดเป็นร้อยละ 48 จากแบบสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับบริเวณที่ทิ้งขยะที่ทางมหาวิทยาลัยจัดไว้ให้ นักศึกษาที่เห็นว่าบริเวณที่ทิ้งขยะอยู่ไกลมีจำนวน 167 คน คิดเป็นร้อยละ 56 นักศึกษาที่เห็นว่าบริเวณที่ทิ้งขยะอยู่ไม่ไกลมีจำนวน 133 คน คิดเป็นร้อยละ 44 จากแบบสอบถามข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการมีตลาดนัดภายในมหาวิทยาลัยทำให้นักศึกษาไม่แยกขยะก่อนทิ้ง นักศึกษาที่เห็นว่าการมีตลาดนัดในมหาวิทยาลัยทำให้นักศึกษาไม่แยกขยะก่อนทิ้งมีจำนวน 214 คน คิดเป็นร้อยละ 71.33 และนักศึกษาที่เห็นว่าการมีตลาดนัดในมหาวิทยาลัยไม่ทำให้นักศึกษาไม่แยกขยะก่อนทิ้งมีจำนวน 86 คน คิดเป็นร้อยละ 28.66 จากแบบสอบถามเกี่ยวกับแหล่งความรู้จากสื่อต่างๆ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง พบว่า นักศึกษาได้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะก่อนทิ้งจากสื่อโทรทัศน์ มีจำนวนมากที่สุดคือร้อยละ 30.89 รองลงมาคือจากครูอาจารย์ร้อยละ 25.37
ครับ จากการที่กลุ่มเราได้ศึกษาในหัวข้อดังกล่าว ทางกลุ่มเราจึงมีข้อเสนอแนะดังนี้ 1. ให้อาจารย์เป็นสื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้กับนักศึกษาในการคัดแยกประเภทขยะก่อนทิ้ง 2. เนื่องจากมหาวิทยาลัยของเรามีตลาดนัดทำให้ปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยควรจะแก้ไขปัญหาปริมาณขยะที่มากขึ้นนี้ โดยการเพิ่มปริมาณถังขยะ และเพิ่มความถี่ในการจัดเก็บขยะให้บ่อยขึ้น 3. รณรงค์และประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการคัดแยกประเภทขยะก่อนทิ้งอย่างถูกวิธี และอย่างต่อเนื่อง ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะขอฝากให้นักศึกษาทุกคนเห็นถึงความสำคัญในการแยกประเภทของขยะก่อนทิ้ง และอย่าลืมนะคะ ทิ้งขยะลงถังและถูกถังด้วยค่ะ